สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนกนะคะ ในช่องสีนกชาแนลนะคะ วันนี้ก็ หลายคนที่รอคอยนะคะ สูตรของพี่พหัสนะคะ หวยของพี่พหัสนะคะ เป็นงวดที่หกแล้ว มีคนถามมาเยอะมากนะคะ ท่านผู้ชมก็ วันนี้แหละจะปล่อยลงแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชมไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับตัวเลขที่ ทางช่องของเรานำเสนอไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ นะคะให้เล่นเป็นแนวทางซื้อตามกำลังศรัทธานะคะ ชอบก็ซื้อค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราให้เป็นแนวทางนะคะ ก็ งวดนี้ก็มาแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสีนกชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะ นะคะ ก็อย่าลืมด้วยค่ะเด้อ งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ น่าจะกลับหัวนะ เดี๋ยวนกพูดให้คร่าวๆนะคะ แปดห้านะคะ แปดห้าเน้น แล้วก็เจ็ดห้า หกเจ็ด เก้าเจ็ด ตัวเน้นจะเป็นแปดห้าสำหรับตัวรองจะมีสามคู่นะคะ เจ็ดห้า หกเจ็ด เก้าเจ็ด นะคะ ส่วนเลขวิ่งใครใครจะวิ่งก็ได้นะคะ วิ่งห้าบนล่างนะคะ วิ่งห้าบนล่างนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะกลับกล้องหลังให้ดูเนาะ ถ้าทำอย่างนี้มันจะกลับหัวนะคะท่านผู้ชม เนาะค่ะ ก็ให้เล่นเป็นแนวทางเนาะค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวนกสีกลับกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะจะจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ
นี่ครับเนาะกำลังเขียนอยู่ครับผม
หนึ่งธันวาคมสิ
นี่นะครับเนาะเขียนให้แล้วครับ แค่นี้ครับผมกับงวดนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม งวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกสามครับผมนะครับ
บ่
อืมก็ไม่ได้หน่อย
คันวิ่งบ่ได้หน่อยติ
บาทหนึ่งมันได้หันมาบนนะบาทหนึ่งได้สองต่อสามตัวท้ายนะ เพิ่งออกเมื่อกี้นี่หกหกหนึ่งบ่เขาวิ่งหกก็ได้มันก็ได้ต่อเดียวเออมันก็ได้สองต่อ
อืม อืม ถ้าวิ่งหก สองต่อ ว่ามีหกสองตัวนะ
บอตอนมีหกตัวหนึ่งก็สร้างเนี่ยสองต่อก็เก่า
อ๋อ
สมมติลงทุนหมื่นหนึ่งก็ได้สองหมื่นก็ทุนสามหมื่นกับนี่สินะอืมประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามือเขามาให้นะครับเด้อเพราะว่าผมเคยซื้อแล้วครับผมเพิ่นมามาตอกตอนนั้นครับผม สี่ศูนย์สี่เนาะครับเนาะผมวิ่งสี่บนสี่ล่างผมมันถือบนถือล่างบัดมันมีมันออกสี่ศูนย์สี่น่ะเพิ่นเพิ่นบ่ให้ครับผมบ่ให้สองเด้งเนาะครับเนาะมันให้เด้งเดียวครับผมก็เลย
อืม บ่
ก็ได้แค่สองต่อธรรมดาครับผม
เราได้เราได้ทุนเราคืนบ่
ได้ได้ทุน
ได้แม่นบ่ได้กำไรหน่อยหนึ่งซี้บ่
กำไรสองเท่า
อ๋อ
แทนหมื่นหนึ่งก็ได้ก็ได้สามหมื่นรวมทุน
อ๋อรวมทุนก็
แม่น
ถ้าลงทุนไปหมื่นหนึ่งวิ่งวิ่งหาจั่งซี้เนาะสมมุติว่าออกมามีห้าเราก็ได้กำไรสองหมื่นก็สิได้เป็นสามหมื่นกับทุน
แม่น เอาง่ายๆนะ คือจังเฮาตัวตับเอียวนั่นล่ะ <laughs> ตับเอียวได้สองต่อแล้วก็สามตำน่ะสามตำเขาเรียกหลังได้สามต่อเนาะ
โอ้ ตำ เออ ตำเอียวถึงตำสิเนาะ
เออครับผม บอกหัวกันนะครับเนาะ
<laughs>
ประมาณนี้ครับผมก็
เอาเนาะค่ะ
ฟังเป็นแนวทางครับผมนี่ครับวันนี้ก็อยู่กับ ซีนกชาแนลครับผมเพราะว่า
ค่ะ ฝากกดติดตามในเด้อ
เจแดงง่วงมากครับผม
เพื่อเชียงคานติ
มากบ่ได้วันนี้ครับเทศกาลนะครับเนาะ
อืม ค่ะ
นี่ครับ
เนาะท่านผู้ชม
เบิ่งซีนกต่อครับผม
ค่ะมาเบิ่งกันสูตรหวยโอ้บ่แม่น อิหยังก็เออก็สูตรของอ้ายพหัสนั่นล่ะค่ะ
สูตรแมนแมน
สูตรของอ้ายพหัสเนาะประจำงวดหนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามเนาะค่ะ ให้เล่นเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ก็ให้มาแปดห้านะคะเจ็ดห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ด รอง เนาะสามตัวนี้รองเนาะค่ะเจ็ดห้าหกเจ็ด
สามตัวร่องครับสามตัวร่อง แมน
เก้าเจ็ดเป็นตัวรองนะคะตัวเน้นคือแปดห้านะคะกลับด้วยนะคะเล่นบนเล่นล่างนะคะ
แมนครับ
มันมันเป็นสิ่งบ่แน่นอนเนาะ
ส่วนมาก ส่วนมากออกล่างนี่ส่วนมาก
แม่นส่วนมากเลขอ้ายพหัสออกล่าง
ส่วนมากส่วนมากออกล่าง ครับผม
สูตรนี้เป็นงวดที่เท่าใดหกแม่นบ่
วันที่ ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ตั้งแต่งวด
เราละห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งสี่ศูนย์ หกสี่งวดที่หก
งวดที่หกค่ะ
งวดที่หกครับงวดนี้
ถ้าเล่นเลขวิ่งก็วิ่งห้านะคะวิ่งห้าบนล่างนะคะ เนาะก็ให้มาบ่หลายตัวสี่ ให้เน้นๆก็แค่ตัวเดียว
แมนไม่เบิ่งต่อผลงานนะครับเนาะของซีนกชาแนลครับผม
นอกนั้นก็รองมาเนาะค่ะก็ก็บ่แน่นอนนะคะท่านผู้ชม ก็เล่นกลับนำจังเจ็ดห้าห้าเจ็ดจังซี้เนาะหกเจ็ดเจ็ดหกจังซี้ค่ะก็ขึ้นบนขึ้นล่างนำเนาะเพื่อความชัวร์เนาะค่ะแต่ว่าก็
แมนแมนบนล่างบนล่าง
บ่ต้องซื้อหลายดอกเนาะค่ะเป็นกำลัง ตามกำลังเนาะค่ะ
แม่นตามกำลังเจ้าของครับผม
ค่ะ
เวลาซื้อก็อย่าให้เฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อนเนาะครับเนาะก็ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคครับผม
แม่นแม่น เป็นแนวทางเนาะค่ะ
นี่ครับ
หลายคนก็ถาเนาะ
ครับ
ขอเลขพี่พหัสด้วยเขาเจ้าสิเบิ่งหั้นนะ
แมนแมนคนหาหลายหลาย
ค่ะ
ก็จะฟ้าลงจากเขาฟ้าลงให้เขาเจ้าเพราะว่า
ก็เลย แม่นอยู่
เขาเจ้าไปหาซื้อไปก่อน
หาซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ
แมน
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
เขาเจ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนแฟนคลับก็หลายคน
ค่ะ ของอ้ายพหัส
ถามหาเนาะครับเนาะ
เนาะค่ะ ก็มีเน้นแปดห้าเนาะค่ะ ก็กลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับตัวเลขก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะก็สิบอกไว้ทุกคลิปอยู่ค่ะ
ครับผม การ เป็นบรรยากาศทำงานของสนุกชาแนลครับผม
เอา ค่ะแคปไว้เด้อค่ะ
การ
แคปไว้
ครับผม
แคปไว้นะคะท่านผู้ชม แคปไว้ถ้าซื้อบัดถ้าลืมเนาะค่ะ บ่แคปไว้ก็บ่เป็นหยังกลับเข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ก็ได้ค่ะ
อืมครับผม
<laughs>
แปดห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับเนาะก็
อ่า ค่ะ
มั่นใจครับผมแปดห้าครับผม
มั่นใจแม่นบ่
แมนครับผม
งวดนี้มั่นใจแม่นบ่
นี่ครับแคปหน้าจอเลยครับผมนี่
ปกติก็ให้ประมาณนี้แม่นบ่อ้ายพหัส
ประมาณนี้แหละ ประมาณสี่คูบ่เกินสี่คูเทีย
ประมาณสี่คู่แม่นบ่ก็เข้าเนาะ
แมน
ส่วนหลายเข้าล่างก็เข้าตลอดเข้ามางวดนี้งวดที่หกแล้วค่ะ
เขาล่างครับเนาะเขาล่างครับ บทที่หกเลยครับ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับเนาะให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง
เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะสำหรับแนวทางของพี่พหัสนะคะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะท่านผู้ชม ก็พี่อันนี้จะเป็นลายมือพี่พหัสนะ หาเล่นเป็นแนวทางร่ำรวยทุกๆคนว่าซ่านค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันนี้ เอาทวนให้ท่านผู้ชมไหมเนาะค่ะ แปดห้าเน้นนะคะ เจ็ดห้า หกเจ็ด เก้าเจ็ด เป็นตัวรองนะคะ ตัวรองมีสามคู่ ถ้าจะวิ่งวิ่งได้ค่ะ วิ่งห้าบนและล่างนะคะ เนาะท่านผู้ชมก็ให้มาบ่หลายคู่เนาะค่ะ สามารถแคปไว้ได้นะคะ ท่านผู้ชม เนาะไอ้พหัสเราก็มั่นใจ มั่นใจแปดห้าหลายแม่นบ่
แปดห้าอืมแปดห้า
ค่ะ เน้นเลยแปดห้านะคะท่านผู้ชมกลับน้ำเด้อค่ะ
ครับผม
อันนี้ความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอนล่ะค่ะ คือไอ้พหัสเพิ่นว่า
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับเด้อ
<laughs> ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชม
เล่นร้ายครับผมเล่นร้ายได้หลายเล่นร้ายเสียหลายครับผม
แม่นค่ะ เล่นหลายได้หลายเล่นเล่นน้อยก็
แมนครับผม ครับผม
ก็ได้น้อยเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะตามตามกำลังศรัทธานะคะ
ดวงใครดวงมันนะครับเนาะ ดวงใครดวงมันครับผม
เล่นหลายก็เสียหลาย
เล่น ร้ายก็ได้หลายกันเรื่อง
<laughs> เออ เล่นหลายก็ได้หลายคือกันล่ะ เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ มั่นใจแปดห้านะแปดห้า ห้าแปดจังสีเนาะค่ะท่านผู้ชม เจ็ดห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ด เป็นตัวรองเนาะค่ะ ตัวรองก็สามารถออกได้เนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากมันจะออกล่างนะคะ ตามสถิติหางวดที่ไอพหัสเฮ็ดสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ เขามาหางวดส่วนหลายจะเขาล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดที่หกเนาะก็นี่แหละค่ะเน้นให้แปดห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดนี่เป็นตัวรองเนาะค่ะ เนาะท่านผู้ชม จึงใดก็ ฝากในเด้อค่ะช่องน้อยๆ <laughs> ช่องน้อยๆของสีนก Channel ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชม กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำร่ำรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ